หนึ่ง มีนา หกเจ็ด นะครับ เราไปที่โมค่าหรือย่อมาจาก Museum of Contemporary Art นะครับ พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยนะครับ ก็นับว่าเป็น พิพิธภัณฑ์ที่ ค่าเข้าในแพงพอสมควรครับ สองร้อยแปดสิบ แต่ว่าเข้าไปแล้วออกมานี่รู้สึกว่าคุ้มมากๆเลย เพราะข้างในนี่มีอะไรให้ดูเยอะมากนะครับ ชั้นล่างที่จัดแสดงก็จะเป็น มีมีรูปปั้นของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานของศิลปะของไทยในสมัยใหม่นะครับ แล้วชั้นล่างมีภาพเขียนใหญ่ๆหลายภาพนะครับ พอขึ้นไปชั้นสองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาศรัทธาความเชื่อนะครับ เขาก็มีการจัดแสดงหน้ากากต่างๆที่รวบรวมมาจาก มาสองร้อยกว่าชิ้นนะครับ รวบรวมมาจากทั่ว เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมหาภารตะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์นะครับต่างๆ ในการแสดงชั้นสองนะครับ นอกนั้นชั้นสองเนี่ยก็จะเป็น แนวความคิดทางพุทธศาสนารวมทั้งผลงานศิลปะจากศิลปินที่มีชื่อเสียง หลายคนนะครับ สุรสิทธิ์เสาคง ธงชัยศรีสุประเสริฐ ผลงานจิตรกรรมจากศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ เช่นพิชัยนิรันดร์ ปรีชาเถาทอง เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
เขาโป๊อะโป๊
ปัญญาวิจินตนสารนะครับ
โป๊นะ
เรียกว่าแค่ชั้นสองครับ ก็ดื่มด่ำกับ ผลงานศิลปะนี่นับไม่ถ้วนแล้วนะครับ ที่ผมพอจะรู้จักก็คืออาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งเราได้ไปดูที่วัดร่องขุ่นมาแล้วนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็มีผลงานหลายชิ้นของท่านที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งคุณบุญชัยที่เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับ เขาก็ได้มีการซื้อเก็บสะสมไว้ผลงานต่างๆ น่าจะ น่าจะมีราคาสูงทีเดียวนะครับ เพราะผลงานแต่ละชิ้นเนี่ย บางชิ้นนี่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ชั้นสองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องศาสนาศรัทธาแล้วก็ความเชื่อนะครับ พอเราไปชั้นที่สาม เป็นเกี่ยวกับศิลปะจินตนาการความฝันนะครับ ชั้นสามนะเขาก็เน้นศิลปะเชิงความคิด ฝันและจินตนาการภายใต้คติความเชื่อของคนไทย
วันทองสอนใจ
โดย สมภพบุตรราช ประทีปคดบัว สมพงษ์อดุลยสารพันธ์ และช่วงมูลนิธินะครับ แล้วก็มีเรือนนางพิมพ์นะครับที่เห็นเมื่อกี้นะครับ
ฟ้าว่า
นี่ครับผลงานเป็นเกี่ยวกับศิลปะจินตนาการความคิดฝันนะครับ
กา
มีความหลากหลายมากๆนะครับ อันนี้ ความเป็นจริงของชีวิตนะครับ คุณตาคุณยาย แล้วก็มีรูปภาพ ต่างๆ ระหว่างทางจะมีเก้าอี้ให้เรานั่งมากมายนะครับ ซึ่งก็เป็นศิลปะอีกเหมือนกัน คือไม่เหมือนกันเลยนะ เก้าอี้ เก้าอี้ในการนั่งพักนะครับ
เห็นพื้นเห็นเงา
ใช่นี่ครับ ก็ดูแบบอิ่มเอิบนะครับ เพราะว่าภาพแต่ละภาพนี่มีรายละเอียดเยอะมาก แล้วก็มีความใหญ่โตมโหฬารนะครับ เป็นศิลปะ ของศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทยเลยนะครับ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับ ไฟระบำไฟสวยงามมากภาพนี้นะครับ แล้วก็ภาพเกี่ยวกับศิลปินท่านนี้ก็ ก็มีเกี่ยวกับป่าป่ามีสัตว์ผสมผสานนะครับ พอเราไปอีกชั้นนึงนะครับ ชั้นเชิดชูศิลปินชั้นเยี่ยม ชั้นนี้ น่าจะเหมาให้กับ อาจารย์ถวัลย์ดัชนีเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าศิลปเป็นภาพผลงานของท่านนะครับ
กระทูกระทู
แทบจะล้วนๆเลยนะครับ คือผมได้ไปบ้านดำที่เชียงรายมาแล้วนะครับ ก็มีผลงานสัก สัก ยี่สิบสามสิบ ชิ้นนะครับ แต่ที่นี่เรียกว่าขนมาทั้ง น่าจะเกิน ห้าสิบ ชิ้นนะครับ ผลงานของอาจารย์ถวัลย์ แล้วแต่ละภาพนี่ใหญ่ๆกันนะครับ นี่แล้วก็มีจุดเด่นของตรงนี้ครับ ภาพไตรภูมิครับ สวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็นรกนะครับ มีความ จากห้องใหญ่ๆ ภาพสูงๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็มีศิลปะที่เป็นรูปปั้นต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ
คือผลงานศิลปะของเขาค่ะ
อันนี้ก็เป็นศิลปะอีกชิ้นนึงนะครับ
ที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ
เออ อันนี้ไม่น่าเชื่อ แล้วก็เราไปอีกชั้นหนึ่งชั้นห้า ศิลปะนานาชาติ ชั้นนี้เขาก็จัดแสดงเป็นภาพถ่ายที่เป็นศิลปะ แล้วก็ศิลปะที่
อันนี้พวกนี้
คล้ายๆเป็นของยุโรปนะครับ ผลงานของคอลเลคชันจากยุโรปนะครับ ที่มีอายุบางชิ้นมีอายุ สองถึงสามร้อย ปีก็มีนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ มีความหลากหลายมากๆเลย อันนี้ก็เป็นชั้นห้าของที่นี่นะครับ เรียกว่า
ใครสักเสือ
เรียกว่าได้ดื่มด่ำ จากชั้นห้าเนี่ยโหเด็กเมื่อยมากๆ แล้วก็ ถึงจุดลงลิฟต์นะครับ ลง ลงมาชั้นล่าง แล้วก็มา แล้วก็มาชมศิลปะอีก อีกส่วนหนึ่งในชั้นล่างอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรียกว่ามาที่นี่ต้องมีเวลาเยอะๆนะครับ ดื่มด่ำกับศิลปินทั้งเกือบๆยี่สิบท่านนะครับ ผลงานศิลปะชั้นยอดของเมืองไทยนะครับ